Heiß เป่าด้วยนะ เป่า โอเค โอเค Es ist nicht mehr heiß. Kannst du essen. กินได้แล้ว กินแล้ว มันไม่ร้อนแล้ว Ja, super. ร้อนไหม ไม่ร้อนนะ หืม โอ้ ต้องเป่าด้วยเหรอคะ โอเค อ่ะ เป่าด้วยนะ ร้อน Heiß heiß เป่ากัน เป่า ไม่เป่าเหรอ ไม่เป่าเหรอลูก <laughs> เป่าเหรอคะ อันนี้ร้อน ร้อน ร้อน Heiß heiß เป่ากัน เป่า เป่า เป่ากัน อ้าว เป่าก่อน <laughs> Bye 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 จ้า bye bye ก่อนแล้ว bye bye จ้า ไม่ bye bye เหรอคะ อาจจะเอาไข่แม่ โอเค แต่มันร้อนนะ หนูต้องเป่านะคะ เป่าด้วย เป่า เป่าก่อน เอา แล้วไม่เป่าเหรอ